คอดี้พี ถั่งเช่าผสมโสม สนใจสั่งซื้อโทร iShopping 022388999 ไวลัคกี้คลินิก แค่เจอก็โชคดี สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ IPM Update กับผมบอลตนภัทรนะครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมนั้นไปดูกิจกรรมดีๆนะครับ นั่นก็คือกิจกรรมการจัดงานแข่งขันวิ่ง New Normal นะครับ ในงานที่มีชื่อว่า 10K VR Thailand Championship 2020 นั่นเอง บรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ Rescape Organize ผู้นำด้านการจัดงานวิ่งเตรียมสร้างปรากฏการณ์ให้วงการนักวิ่งสั่นสะเทือน กับการแข่งขันวิ่ง Virtual Run รูปแบบใหม่ที่พร้อมทำให้เหล่านักวิ่งท้าทาย limit พิชิตความเร็วของตนเอง เพื่อบันทึกสถิติที่ดีที่สุดของคุณในปี 2020 ให้โลกรู้กับการแข่งขัน 10K VR Thailand Championship 2020 ที่เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ถึงวันที่ 18 ตุลาคมนี้ โดยมีน้าเน็กเกษตรสวัสดิ์ปานกวงณอยุธยา นำทัพเพื่อนดาราประกอบไปด้วยพุทธพุทธิชัย โป้งโมเดิร์นด็อก ดาริ่งอารดา พลอยพัชรากร และน้ำเกษมณี ชวนคนไทยและผู้ที่รักในการออกกำลังกายไปปลดปล่อยพลังในการท้าทาย limit ความเร็วของตนเอง ในยุค New Normal ผ่านการวิ่งในรูปแบบใหม่คือวิ่ง 10 กิโลเมตร ในคราวเดียวจำนวน 2 รอบ และบันทึกสถิติที่ดีที่สุดของคุณชิงเงินรางวัลมากกว่า 2 ล้านบาท และพิเศษสุดได้นักแสดงนักวิ่งก้อยรัชวิน เจ้าของผลิตภัณฑ์อาติล่ามาร่วมงานในครั้งนี้อีกด้วยสำหรับใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.10kvrthailand.com ได้เลยครับ
นี่คือการวิ่งแบบ virtual run virtual run เนี่ยเป็นการวิ่งใครวิ่งมัน เราก็เลยจะต้องมีการจัดอีเวนต์อะไรขึ้นมาสักอย่าง เพื่อแบบว่าให้คนวิ่งเนี่ยได้มีส่วนร่วมกิจกรรม
การวิ่ง virtual run คือมันก็ต่างคนต่างวิ่งอยู่ที่บ้าน ปกติแล้วจะวิ่งในงาน ซึ่งมันก็จะรวมตัวกันเยอะๆ แต่ว่าในสถานการณ์แบบนี้ก็เลย ต้องใช้วิธีการแยกกันวิ่ง ก็คือการวิ่งอยู่ที่บ้านหรือจะวิ่งที่อื่น แต่ว่าแยกกัน
ค่ะก็การวิ่ง virtual run แบบนี้ค่ะก็เหมาะกับสถานการณ์โควิดบ้านเราด้วยค่ะก็ทำให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็ยังได้ออกกำลังกายแข็งแรงเพิ่มขึ้นด้วยค่ะแล้วก็อย่างที่นันเน็กพูดเนาะพอมันมีศูนย์รวมมีเป้าหมายทุกคนก็จะได้ทำให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆด้วยค่ะ
ครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นงานแถลงข่าวเปิดตัวโครงการนะครับ
โครงการนี้ก็คือว่าให้ทุกคนเนี่ยวิ่งอยู่ที่บ้านวิ่งใครวิ่งมันแล้ว
เยี่ยมเลยพุทธรู้โอเค
ส่งผลเนี่ย10 กิโลเนี่ย
ครับ
มาวัดกันในช่วงเดือนธันวาคมว่าใครวิ่ง 10 กิโลแล้วทำเวลาได้ดีที่สุด คุณเอาแชมป์ไปเลย คุณเอาเงินรางวัลไปเลย เงินรางวัลเนี่ยคือเป็นล้านนะ
ไม่ต้องมาวิ่งต้องมาวิ่งต้องมาวิ่งให้ดูอีก
หลักล้านนะ ใช
อ๋อ
ทีนึง
่
10K VR Thailand
แชมเปี้ยน
Championship ใช่ครับ
วิ่งวิ่งเก็บสถิติใช่ไหมพี่โป้งเก็บสถิติ
ใช่คือใครที่ ทำแล้วเร็วที่สุดก็จะได้มาแข่งกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะมา Virtual Run ก็สามารถเข้าไปสมัครได้นะครับ เว็บไซต์ก็จะชื่อเดียวกับงานเลยนะครับ 10K VR Thailand Championship 2020 ครับผม
ครับ
ครับผมและนี่ก็คือกิจกรรมการแข่งขันวิ่งนะครับที่ได้เปิดตัวเป็นอย่างทางการแล้วนะครับเพื่อให้ทุกท่านนั้นมาร่วมการแข่งขันเพื่อชิงเงินรางวัลมากกว่า 2 ล้านบาทนั่นเองสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่ www.10kvrthailand.com ได้เลยครับสมัครได้แล้วนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 18 ตุลาคมนี้นั่นเองนะครับก็อย่าลืมมาร่วมสมัครร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลากับรายการ IPM Update กับผมบอลวิรพัฒน์แล้วนะครับบอลและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ